นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องพอแฟนเรามีเงินก็จะอารมณ์ดีแต่พอแฟนเราไม่มีเงินก็จะอารมณ์เสียมีคนมาปรึกษาว่าช่วยตอบหน่อยค่ะว่าเราผิดไหมแฟนเราตอนเขามีเงินเขาดูนิสัยดีดูโอเคคุยง่ายไม่ทำตัวมีปัญหาวงเล็บส่วนตัวเราไม่เคยขอเงินเขานะและเขาก็ไม่ให้ด้วยแต่พอไม่มีเงินลำบากมาทำไมถึงทำตัวแย่ลงมากไม่สนใจอะไร ไม่เอาอะไรแถมกินเหล้าอีกเราเลยเลือกที่จะไม่อยู่กับเขาเราผิดไหมเขาบอกว่าเขาหมดประโยชน์เราเลยทิ้งเขาแต่ตัวเรากลับคิดว่าทำไมเขาไม่มองย้อนมาที่ตัวเองก่อนว่าตัวเองดีไหมไม่ใช่เราทิ้งเพราะว่าเขาไม่มีประโยชน์และอีกความสงสัยคือทำไมเวลาคนเรามีเงินถึงทำตัวดีขึ้นแต่พอไม่มีเงินถึงทำตัวแย่ลงคะผมมีความชื่นชอบเรื่องราวนี้ไม่ใช่เพราะว่าอยากให้ทุกคนเจอเรื่องราวแบบนี้แต่ที่ผมชอบเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องราวนี้มีจุดเชื่อมโยงกับเรื่องราวในชีวิตของผมผมเลยมีความรู้สึกว่าผมน่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีจริงๆแล้วการที่เราจะมีความสุขกับการที่เรามีเงินเนี่ยก็เพราะว่าเรามีความคิดที่ไปยึดติดในเรื่องของเงินนั่นเองพอยิ่งเราโฟกัสเรื่องเงินมากเท่าไหร่การที่เราจะมีเงินเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ล้วนแต่แปรผันตรงกันกับความรู้สึกของเราในทุกๆวันนั่นหมายความว่าใครที่ต้องการที่จะมีความสุขในชีวิตคุณไม่ควรโฟกัสกับสิ่งนอกตัวมากเกินไปคุณควรจะโฟกัสกับสิ่งภายในบ้างไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรู้สึกสติหรือสมาธิรวมถึงปัญญาด้วยเช่นกันสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราเนี่ยโฟกัสถูกจุดหรือเปล่าบางครั้งไม่หนำซ้ำถ้าเกิดสมมติเราไปโฟกัสตอนที่เงินเราไม่มีให้เรามัวแต่ไปกินเหล้าและเที่ยวเล่นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เงินเนี่ยยิ่งร่อยหรอเข้าไปอีกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราทุกๆคนเนี่ยอาจจะเดินทางผิดก็เป็นได้หลายครั้งเรากลัวและเราก็หลบหนีด้วยการทำเป็นมองไม่เห็นเปลี่ยนเรื่องไปเลยและก็ทำเป็นคนที่ไม่รับรู้อะไรเกี่ยวกับเงินในบัญชีที่ลดน้อยลงสิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปโดยปริยายผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการที่เราให้ค่ากับอะไรสิ่งนั้นมักจะเป็นตัวกำหนดชีวิตมวลรวมของเรามากที่สุดนั่นหมายความว่าเงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเรารู้ชัดแล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้คือเงินนั่นหมายความว่าเงินจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราทั้งหมดทั้งมวลอย่าพยายามให้อะไรมาเป็นสิ่งที่เป็นตัวโฟกัสในชีวิตของเรามากเกินไปไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนความรักความสัมพันธ์ต่างๆในสิ่งที่เราไปโฟกัสมากจนเกินพอดีสิ่งเหล่านี้ผมไม่เน้นย้ำเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนมองเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยคิดที่จะมองเห็นนั่นคือตัวของเราเองเราควรโฟกัสสิ่งที่เป็นนามธรรมหรือเปล่าความรักความเมตตาสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ดีสิ่งเหล่านี้มันรายล้อมตัวเราเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดสมมติเราไปโฟกัสในสิ่งที่เลื่อนลอยแล้วก็แปรปรวนผันผวนตลอดเวลาชีวิตเราก็จะผันผวนตามสิ่งนั้นไปด้วยเสมอ การเปลี่ยนแปลงของเราเหล่านี้จำเป็นจะต้องโฟกัสให้ถูกจุด แล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องเปลี่ยนจุดโฟกัสอย่างเร็วที่สุด อย่าพยายามปล่อยถลำลึกให้เราไปนั่งคิดแล้วก็ครุ่นคิดในเรื่องของเงินในบัญชีที่เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลา เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะร่ำรวยที่เราไม่ตระหนักรู้อยู่ข้อหนึ่งว่าเราสามารถแก้ปัญหาและสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากมายหรือเปล่า บางคนก็ให้ค่ากับสิ่งนอกกาย บางคนก็ให้ค่ากับสิ่งภายใน ปัจเจกชนจะให้ค่ากับอะไร ขึ้นอยู่กับสิ่งใดคือตัวจุดชนวนของชีวิต แน่นอนบางคนให้เงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ครอบครัวของผมก็มีบุคคลบุคคลหนึ่งที่ให้ความสำคัญเรื่องเงินมากที่สุด แต่แล้วการจะให้ค่าเงินทองเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ย เขาต้องมีปูมหลัง เขาต้องมีอดีตที่ยาวนานพอสมควรที่เขาจะยืนระยะได้นานแล้วมองเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดและสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่เขาถูกพร่ำสอนคืออะไร แน่นอนผมเติบโตมาในบรรยากาศที่เงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่กลับกันผมก็ไม่ได้มองว่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างเดียวที่สุด ผมมองสิ่งอื่นเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เงินสำคัญในจุดจุดหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเงินนั่นก็คือความสุขมวลรวม ตราบใดที่เรายังไม่มีเงิน และตราบใดที่เรายังมีเงิน แต่เราเอาสองสิ่งนี้มีและไม่มีมาผูกรวมกันกับความสุขของชีวิต แล้วมันจะเป็นไปได้ไงที่เราจะใช้ชีวิตอย่างถูกวิธี รวมไปถึงเราจะใช้ชีวิตอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆ บางครั้งก็ต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเราเนี่ยมีความสุขจริงๆหรือเปล่าในชีวิตแบบนี้ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตตามสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย คนส่วนน้อยเท่านั้นรู้ทันจิตใจของตน และรับรู้ว่าสิ่งภายนอกเป็นเพียงคลื่นกระทบฝั่ง จุดจุดหนึ่งของชีวิตมันทำให้เราเรียนรู้ตระหนักรู้ได้เลยว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่าการที่เรารู้เลยว่าจิตใจตอนนี้เราผันผวนไปตามสภาวะต่างๆรอบตัวของเรามากจนเกินพอดี เราจึงเรียนรู้ว่าคลื่นกระทบฝั่งนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราอยากที่จะทำอะไรหรือเราอยากที่จะเป็นอะไร เมื่ออะไรก็ตามแต่มันก็เนื่องด้วยมาจากสังคมนั้นหล่อหลอม ตัวเราอยากทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า แล้วตัวเราอยากเป็นสิ่งนี้จริงๆไหม บางครั้งเราลืมถามตัวเองไปเลย เราลืมตัวตนที่แท้จริงว่าเราไม่ต้องการสิ่งนี้ด้วยซ้ำไป สิ่งนี้ถูกเชฟโดยครอบครัวโดยวัฒนธรรมและโดยสังคม เราลองเรียนรู้ว่าบางทีไม่มีเงิน มันคือการกลับมาย้อนถามตัวเองว่าให้เรายังมีอะไรคงเหลืออยู่ ผู้ที่ฝึกจิตใจอย่างดีแล้วเท่านั้น ที่จะสามารถยืนระยะได้ในทุกๆสภาวะการ หากใครที่ยังไม่เคยฝึกจิตฝึกใจนั้น เขาเหล่านั้นก็คงจะถูกกระเพื่อมไปตามสิ่งแวดล้อมอยู่ดี เมื่อเราฝึกจิตฝึกใจมาอย่างดีแล้ว และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีจิตใจที่มั่นคงเพียงพอ เราจะรับรู้เลยว่าอุปสรรคนอกกายของเราเป็นเรื่องเล็กมากๆ อุปสรรคภายในนั้นเรื่องใหญ่กว่ากันเยอะ หากว่าเราไม่สามารถควบคุมพลังภายในได้ เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆในชีวิต เมื่อนั้นเราจะไม่พบเจอความสุขเลย ทางออกของชีวิตเราก็ต้องพึ่งพิงคนอื่นตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง เราควรจะเรียนรู้ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือวันนี้ วันนี้สำคัญที่สุด สุดท้ายนี้ บุคคลที่ได้สิ่งล้ำค่า นั่นคือบุคคลที่ได้สิ่งที่ยั่งยืนมั่นคง หากเรายึดเอาสิ่งที่แปรปรวนมาเป็นสาระเราจะไม่สามารถหาความสุขในชีวิตได้เลย จงเอาสิ่งที่ดีเป็นจุดยืนของชีวิต แล้วผมก็เน้นย้ำอยู่เป็นประจำว่าสิ่งที่ดีนำมาทำที่ดี ควรนำมาเป็นสิ่งที่เป็นตัวประกอบของชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ตราบใดที่คุณไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นตราบนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าสิ่งที่มันเป็นตัวประกอบในชีวิตที่ดีเนี่ยก็ต้องเป็นคุณสมบัติที่ดีเท่านั้นวันนี้เราอาจจะยังสับสนวันนี้เราอาจจะยังไม่เป็นตัวเองเราก็อาจจะมองว่าเราไม่มีค่าอะไรแต่จริงๆแล้วทุกคนมีค่าในแบบฉบับของตัวเองเราทุกคนนั้นล้วนแต่รู้ดีว่าเราทำได้เพียงแต่เราไม่อยากทำการที่เรามีความเชื่อว่าเราทำไม่ได้นั้นนั่นเป็นความเชื่อในอดีตที่เรามีต่ออนาคตรวมไปถึงสิ่งที่ทุกคนบอกเราว่าเราทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วผมเชื่อเสมอว่าทุกคนมีศักยภาพมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเองการให้ค่าเงินทองนั้นเป็นสิ่งที่สมควรแต่อย่าให้อารมณ์นั้นเหวี่ยงแปรผันตรงกันกับเงินมากจนเกินไป ลองมองดูให้ดีว่าตอนที่ไม่มีเงินเนี่ยควรจะมีสติมากกว่าและตอนมีเงินอาจจะเที่ยวเล่นได้บ้างไม่มากก็น้อยเรียนรู้ทุกอย่างมีขึ้นมีลงเป็นสัจธรรมของชีวิตมันคือสิ่งที่เคลื่อนไหวแปรเปลี่ยนไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่งลองสังเกตสิ่งรอบตัวให้มากเรายังมีคนรักเราอยู่ไหมเรายังมีลูกหรือเปล่ารักษาเขาเหล่านั้นเอาไว้ให้ดีเงินทองเป็นของนอกกายสิ่งที่เป็นสาระที่สำคัญที่สุดก็คือความดีลองดูครอบครัวลองดูสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ตัวที่สุดรักษาเขาไว้ก่อนที่เราจะไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ววันนั้นแหละเราจะทุกข์หนักจริงๆผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ